นะครับเพื่อนครับสวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็คือการฉีดพ่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอันนี้คือถัง เอ่อยี่สิบลิตร อ่าใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไป หนึ่งจุดห้า ลิตรสองขวด สามลิตร อ่าสามลิตรนะครับ อ่านาตรงนี้นะครับสิบสี่ไร่ ใช้น้ำคลองอันนี้เลยอ่าเมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดู ลืมถ่ายคลิปให้ดูตอนใส่อ่ะใส่ไปแล้วนะครับมีรูปภาพให้ดู นะครับ ใช้สังเคราะห์แสงนะครับถังยี่สิบลิตรสังเคราะห์แสงสามลิตรใส่ไปเลยใส่เยอะๆครับนาข้าววันนี้อายุ เอ่อยี่สิบเอ็ดวันนะครับเห็นไหมครับเขียวเลยนี่คือการให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครั้งแรก ครับก็เดินฉีดพ่นแบบนี้เลยอันนี้คือนามีน้ำนะครับถ้านาใครไม่มีน้ำก็ใช้เดินฉีดพ่นได้ถ้านามีน้ำเราก็จะ เดินฉีดพ่นก็ได้หรือปล่อยรถลาดทางน้ำก็ได้ อ่ะเดี๋ยวลงแป๊บนึง เดี๋ยวลงไปให้ดูดิน อ่าอันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อ่า นี่คือนาข้าวอายุ เอ่อยี่สิบเอ็ดวันพอดีนะครับหว่านตั้งแต่วันที่สิบสี่เห็นไหมเนี่ยเมื่อเราเหยียบดินลงไปเนี่ย เนี่ยก็คือมันจะนิ่มเลยเนี่ยคือดินมันจะไม่เหนียวดินมันจะร่วนซุยก็คือว่าเราเนี่ยเท้าเราเหยียบลงไปเนี่ยเนี่ยมันจะนิ่มเลยอ่าดินไม่เหนียว แล้วก็ดินนิ่มนะครับดินร่วนซุยดินเนี่ยเนี่ยจกไปเนี่ยเนี่ยตกต้นข้าวมาแล้วเนี่ย เห็นไหม ดิน อ่า ดินนิ่มเลยนาบางที่ดินเหนียว อ่านี้การย่อยสลายตอซังข้าวด้วยจุลินทรีย์จาปวกจุลินทรีย์เบญจคุณที่เรามาหว่านให้ดู อ่านี้ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เดินฉีดพ่นหรือเราจะปล่อยทางน้ำก็ได้เราก็เดินถือขวดสาดแบบนี้เนี่ยได้ แดงจังเลยไหมเนี่ย เวลานั้นอ่ะเห็นป่ะจุลินทรีย์มันก็จะไหลไปที่น้ำเนี่ยมันก็เนี่ยลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะลง แต่สำหรับเราเราใช้การเดินฉีดพ่นเนี่ยเราบางบางคนก็เดินสาดแบบนี้ได้แต่มันจะเปลืองมาก อ่าหรือเราเดินฉีดพ่นอย่างงู้นอ่านู่นน่ะ จุลินทรีย์ใส่เยอะสามลิตรเลยน้ำประมาณยี่สิบลิตร อืมหรือใครดูดน้ำผ่านน้ำเข้ามาเราก็ปล่อยจุลินทรีย์แบบนี้ไปอย่างเงี้ย อ่าเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะไหลเข้าแปลงนาไปอันนี้คือการใช้สังเคราะห์แสง อืมเขาเอามาให้ดูข้าวเห็นไหม เนี่ยยี่สิบเอ็ดวันนะ เนี่ยยี่สิบเอ็ดวัน สุดยอดเลยแล้วแล้วโตไวด้วยเขียว เขียวไวเห็นปะล่ะสูงเลยเนี่ย นี่ หน้าเวลาฉีดพ่นเราก็เดินให้ทั่วแบบนั้นเลยก็คือนาของเรานี่คือเราทำเองหมด การให้ปุ๋ยให้จุลินทรีย์นู่นนี่นั่นทำเองหมดจ้างแต่ว่าไถกับเกี่ยวจ้างเขา อ่าสวยงามเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหดิน เดินลงไปเนี่ยคือนิ่มไปเลยเนี่ยนิ่มไปเลยดินไม่เหนียวดินไม่แข็งโอ้โหเนี่ย เนี่ยเนี่ยจกมาเห็นไหม นะ อ่า เนี่ย นิ่มเลย นิ่มนิ่มไม่เหนียวด้วย เนี่ยเดินลงไปนี่ยวบเลยก็คือนิ่ม อ่า แล้วข้าวโตไวก็คือว่าถ้าดินดีข้าวมันก็จะงามเนี่ยเนี่ย เนี่ยร่องรอยเท้าเนี่ยจกให้ดูนะเนี่ย เห็นไหม นะ ยกขึ้นมาอ่อนเลยเนี่ยดิน ถ้าดินดีข้าวก็งามเพื่อนๆอ่า ดินดีข้าวก็งาม อ่า วันนี้เป็นการฉีดพ่นของเราสี่ไร่นี้ เดี๋ยวจะตรงนู้นต่ออีกวันนี้ สังเคราะห์แสง อันนี้ ถ้าเราขี้เกียจเดินฉีดพ่น เราถือปล่อยอย่างนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน จุลินทรีย์มันก็จะอยู่ในน้ำ อ่า เดี๋ยวไปตรงเครื่องดูดน้ำหน่อย ไหน อ่า เดินน้ำไป ไป หรือ หรือเราขี้เกียจเดินสาด ขี้เกียจเดินรู้เดินสาดเหนื่อยยังเลยนาต้องหลายไร่ใครจะมาเดินสาดอยู่ เราก็เวลาที่เราดูดน้ำมาอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ก็ดูดน้ำเข้ามาเห็นไหมครับ เนี่ยดูดน้ำเข้ามา อืม ตัวเดินจะล้มเนี่ยไม่ได้ล้มดินแข็งนะ อืม ดินมันนิ่มจัดมันลื่นเดินเซเลยเนี่ย ดินมันลม ดินมันลมมันก็เดินจะล้มมาตอนนี้ นิ่มจัดเห็นไหมเนี่ย โอ้โหวัยรุ่นใส่ลุย แดดโคตรแรงเลยวันนี้วัยรุ่นใส่ลุย อ่าเดินตามร่องนะครับจะได้ไม่เหยียบเข้า อ่าเพื่อนอันนี้คือ ดูดน้ำเข้าการผ่านน้ำเข้านา ล็อกเนี่ยมันจะไปตรงนู้นตรงนู้นใส่เข้าเข้าแปลงนู้นนะ อ่า อ่าอันเนี้ย อ่าอันนี้เวลาเราดูดน้ำเข้ามาแบบนี้ ให้เราปล่อยจุลินทรีย์ลงไปเนี่ยปล่อยลงไปเลยเห็นไหมเนี่ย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  เนี่ย จุลินทรีย์อ่ะแดงเนี่ยมันก็จะไหลไปเองไหลไปเลยไหลไปเลยเดี๋ยวนะไหลไปนู่นเลย นะครับ การปล่อย อ่าเห็นไหม เนี่ยคือน้ำมันเนี่ยมันก็จะไปเข้านาของเรานานี้นาโน้น ซึ่งวันนี้เราจะต้องฉีด สังเคราะห์แสงนาโน้นด้วยเดี๋ยวฉีดอันนี้ก่อนอ่าลงไปนู่นแล้วเห็นไหม อ่าเสร็จสิ้น อ่าวันนี้ ให้ดูการให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราข้าวอายุยี่ยี่สิบเอ็ดวัน นู่นเขียวไหมสวยโตไวมากๆเลยนี่ข้าวพันเก้าสิบห้า อืมบางคนถามข้าวพันอะไรพันเก้าสิบห้าหรือใครจะใช้ฮอร์โมนนมสดด้วยได้ผสมไปเลยหรือน้ำหมักสิบหกธาตุได้ยูเรียน้ำได้เพิ่มความเขียวให้กับข้าว อ่าวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับขอบคุณครับ อืม คือการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้ถังยี่สิบหกลิตรยี่สิบห้าลิตรอ่าเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือ หนึ่งจุดห้า ลิตรสองขวดเมื่อกี้ที่ทำคลิป ไปก็ใส่สามลิตรอ่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้เข้มข้นมากอยู่นานแล้วเป็นปีแล้วสีแบบนี้เลยก็คือแดงเข้มเลยยิ่งอยู่นานยิ่งดี อ่าเห็นไหม เห็นไหมสีอ่าน้ำตาลแดงใช้ได้หมดใช้ลดเลยดูความเข้มข้นเป็นปีแล้วอันนี้ ถังยี่สิบห้าลิตร ใส่สังเคราะห์แสง หนึ่งจุดห้า ลิตรสองขวดตามด้วยตักน้ำนาเติมอ่าน้ำนาเติมไปเลย แบบนี้ ง่ายๆเลยการใช้สังเคราะห์แสง อ่าเมื่อกี้ อ่าใส่ไป ตักน้ำนาเติม เป็นชาวนาต้องขยันนะถ้าเราไม่จ้างเขาถ้าอยากไม่เสียเงินจ้างเขาเยอะเราก็ต้องฉีดพ่นเองแบบนี้เนี่ยเหมือนที่ลุงทำเหนื่อยร้อนดูแดดทั้งวันเลยวันนี้สิบโมงกว่า เหนื่อยนะต้องมีแรงเดินด้วยคุณต้องมีแรงเดินต้องขยันเดินฉีดพ่นปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดทำทั้งหมดยี่สิบกว่าไร่ แล้วคิดดูการเดินฉีดพ่นกว่าจะหมดแต่ละไร่โอ้โหชาวนาเหนื่อยนะ อ่าเครื่องก็หนักเนี่ยเครื่องใส่น้ำมันโอ้โห คือต้องเป็นคนที่แข็งแรงไหนจะเดินลุยนาฉีดพ่นอีกไหนจะแบกถังอีกอ้าวติดเครื่องไปกันเลย อ่าไปแล้วครับ อ่าไปแล้วนี่คือฉีดพ่นเลย อ่าแบบนี้ตรงนี้สี่ไร่แล้วที่ทำคลิปให้ดู อ่าสังเคราะห์แสงสามลิตรสองลิตรก็ได้สามลิตรก็ได้ใส่รถ ถังนี้ยี่สิบห้าลิตรตักน้ำนาเติมเลยแค่นั้นเองแล้วก็เดินฉีดพ่นเลยอันนี้คือข้าวเนี่ยยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยยังไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรเลยนะเพิ่งจะมาฉีดสังเคราะห์แสงครั้งแรกแล้วมันโตไวมากอ่าคนที่ติดตามของเราอยู่จะรู้ว่าเราหว่านเราย่อยสลายตอซังข้าวโน่นนี่นั่นอะไรยังไง อ่าการย่อยสลายตอซังนี่คือ อ่าไถปั่นแล้วก็จุลินทรีย์เข้ามาช่วยจาปวกเบญจคุณหลังจากนั้นหว่าน ก่อนที่จะย่อยสลายตอซังอ่าอันแรกเลยคือโรยด้วยปุ๋ยคอกมูลไก่ อ่าโรยเอามูลไก่จากบ้านมาโรย อ่าแล้วจากนั้นย่อยสลายจุลินทรีย์สองตัวเบญจคุณจาปวกจากนั้นก็ไถปั่นนู่นนี่นั่นหว่านครบยี่สิบเอ็ดวันนี้น่าเห็นปะดินมันดีอ่าดินมันงามข้าวมันจะไม่งามได้อย่างไรเพราะว่าพื้นแปลงดินของเราเป็นอินทรีย์อินทรีย์ตั้งแต่แรกไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกมูลสัตว์ เป็ดวัวควายหมูหมาอะไรลงได้หมดมูลสัตว์อ่าหมาไม่มีเนี่ย เป็ดวัวควายไก่ขี้วัวขี้ควายปุ๋ยคอกซึ่งนาใครเนี่ยเขาไม่ทำอย่างเราหรอกเออเขาไม่เอาปุ๋ยคอกมาโรยนาหรอก น้อยนาน้อยคนที่จะทำมันต้องขยัน อ่าคุณคิดดูนะนายี่สิบกว่าไร่เนี่ยโอ้โหใครจะขยันนะปุ๋ยคอกมาเดินโรย อ่าใช่ไหมอ่าแต่นานี่ขยัน นานี่ทำเองไม่ได้จ้างเขาจ้างเขาก็คือไถปั่นแล้วก็เกี่ยวแค่นั้นเอง การให้ปุ๋ยทำเองหมดอืม ก็ เนี่ยเอามาเล่าสู่กันฟังเรื่องเล่าของ นาของเราอันนี้ ทำแบบนี้เขียวงาม อยู่ติดถนนนะคนจอดรถถามกันจังเลยใช้อะไร ทำไมข้าวเขียวจังทำไมข้าวโตไวออกรวงสวยจังใช้อะไร ใช้อะไรก็ใช้ใช้แบบนี้ก็ใช้อะไรก็ทำแบบนี้แหละ อืมใช้อะไรล่ะคุณทำอย่างเราหรือเปล่าอ่าเขียวปิดเลยตากล้องบอกเขียวปิดเลย อืมใช้อะไรก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้วก็ใช้แบบนี้ไง คุณใช้แบบเราหรือเปล่าถ้าคุณทำแบบเราเปรียบมารับรองข้าวคุณได้อยู่แล้ว มันไม่เกี่ยวกับว่าเราใช้พันธุ์ข้าวดี มันถึงออกมาสวยไม่เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ข้าวไม่เกี่ยวต่อให้เราใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ไม่ดีหรือราคาถูกๆเนี่ยแต่เราดูแลแปลงนาแบบเนี้ยมันก็งามอ่าฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ข้าวไม่เกี่ยวคุณอย่ามองไปไปว่า เป็นที่เมล็ดพันธุ์ข้าวไม่ใช่นะครับ อ่าต่อให้เราเอาของไม่ดีมาปลูกพันธุ์ข้าวไม่ดีมาปลูกมันก็งาม มันอยู่ที่การดูแลด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าวนี่ก็ต้องแช่จุลินทรีย์ด้วยนะก่อนที่จะเอามาหว่าน อืมหลายๆขั้นตอนเนี่ยทำอย่างเราหรือเปล่า มีซะไอ้ไถ อืม เหมือนมันจะยุ่งแต่มันก็ไม่ยุ่งแต่มันก็เรื่อยๆใช่ทำไปตามขั้นตอนการวางแผนเนี่ยเป้าหมายของเรา แล้ว เออเห็นแต่มีนาเอาง่ายๆคือภาษาชาวบ้านนาเนี่ยเขาเผาตอซังก่อนพอเผาตอซังเสร็จเผาไถปั่นนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ หว่านข้าว อ่านาทั่วไปหว่านฉันขี้เกียจเดินหว่านใครจะมาหว่านเยอะแยะจ้างโดม อ่าโดมบินหว่านปุ๊บปั๊บไร่เก้าสิบแปดสิบพอจ้างโดมเสร็จแล้วข้าวโตหน่อยฉีดปุ๋ยเคมีแล้วให้ปุ๋ยเคมีกันแล้วจบหลังจากนั้นก็เก็บเกี่ยวจบ อืม อ่าวันนี้คนฉีดของเราไม่ใส่แมสเห็นไหมอาโชว์พาวนะครับวันนี้คนฉีดไม่ใส่แมสเพราะอะไรเพราะไม่ได้ฉีดปุ๋ยเคมีไม่ต้องไปใส่ อ่าจุลินทรีย์เนี่ยกินได้เลยขนาดเป็ดไก่มันยังกินได้เลยไม่ตาย การใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่ หมูหมาวัวควายคนเนี่ย อ่า กินได้หมด เขามีงานวิจัยออกมาแล้วนะครับ ว่าสังเคราะห์แสงใช้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ นี่คืองานวิจัยที่ เออเขาออกมาครับ เขาวิจัยออกมานะครับ จุลินทรีย์ตัวอื่นไม่รู้แต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงวิจัยออกมาแล้วว่าสัตว์เลี้ยงสามารถกินได้ แล้วเขาก็ใช้กันเยอะ เห็นไหมพวกฟาร์มกุ้งอ่ะเขาไปหาซื้อจุลินทรีย์มาใส่บ่อกุ้งบ่อปลาเขาอ่ะ อืม เป็นอาหารสัตว์เลี้ยง มีงานวิจัยออกมา ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์อื่นยังไม่มีงานวิจัยนะ แต่สังเคราะห์แสงนี่มีงานวิจัยเกี่ยวกับให้สัตว์เลี้ยงกิน เพื่อความแข็งแรงเพื่อสุขภาพ โอเค วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกรอบหน้า